สำหรับใครที่อยากจะดูที่ดินนะที่อู่ทองที่อู่ไทยแต่ว่าไม่มีเวลาหรือไม่มีใครพามาก็ add มาที่ แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี นะ แอทอูแลนด์คนที่สนใจจริงๆนะอยากเห็นที่ดินจริงๆเดี๋ยวผมจะพาทัวร์พาไปถึงที่เลยเรารับจำนวนจำกัดเนื่องจากเราต้องเว้นระยะห่างทางสังคมนิดนึงเพื่อไม่ให้เชื้อโควิดแพร่กระจายต้องมีการตรวจ เอ ที เค มาด้วยนะครับก่อนที่จะขึ้นรถสะดวกสบายครับเดี๋ยวอู่พามาทัวร์เองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อู๋ดูที่ครับ
ครับผม
วันนี้ขออนุญาตนะยืนกลางถนนเลยเพราะว่ามันสวยจริง
สวยไหม
สวยทั้งซ้ายและขวาผมเลย
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าเฮ้ยผมมาสะพรึงมากสะพรึงมากจะบอกว่าโครงการนี้อยู่ที่การหลวงซอย
ซอยหกครับ
ซอยหก
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนั่นเอง
ผมเข้ามาจากตัวตลาดเนี่ย
ครับ
สองโลกว่าเองใช่ไหม
สองโลนิดๆ
ยังยังไม่ทันแบบเฮ้ยจะถึงยังวะยังถึงแล้ว
<laughs> แล้วตรงนี้เป็นชุมชนหมดเลยเนาะ
อ่ะ
สังเกตมีบ้านคนรายล้อมเลย
ดูไฟดิ
นะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับ
อ่ะ
ตลอดทั้งเส้นทาง
แล้วจะบอกว่าไม่เปี่ยวนะเพราะอะไรรู้ไหมเนี่ยมีรถวิ่งตลอด
ครับ
อันนี้คือโครงการห้าสิบสาม
ถูกต้องครับ โครงการที่ห้าสิบสามมณีดิน
โครงการห้าสิบสามเหลือสองแปลง
สองแปลงสุดท้าย
ก่อนที่จะเข้าไปดู
ครับผม
ผมถามนิดนึงอันนี้คือขุดทำอะไรกันครับ
ผมทำระบบนะครับ ระบายน้ำด้านหน้าโครงการให้ด้วยนะครับสำหรับลูกบ้านนะครับ
อ่า
ลูกค้าโครงการของเราเนี่ยนะครับ ในเรื่องของระบายน้ำฝนนะครับ
อืม
ทางโครงการออกแบบระบายน้ำด้านหน้าให้
อ๋อ
จะไม่มีน้ำขังในพื้นแปลงเวลาหน้าฝนมา
อ๋อดีครับดีข้างในนี้เหลือสองแปลงใช่ไหมครับ
นะครับ สองแปลงสุดท้ายแล้วครับ
ขนาด
สามร้อยตารางวาหนึ่งแปลง แล้วก็หนึ่งไร่สองงานยี่สิบห้าตารางวาหนึ่งแปลงครับ
ขอเข้าไปดูนะได้ข่าวว่าตารางวาละเจ็ดร้อยกว่าบาทนี่นะ
อ่า <laughs>
ได้ข่าวว่าข้างในวิวสวยด้วยไปดูกันปะ
วิวเกินราคาผมบอกอย่างนี้ดีกว่านะครับวิวเกินราคา
วิวเกินราคาปะไปดูกัน อ่ะคุณปอน
ครับ
เราเข้ามาเหมือนเดิมฮะถนนหกเมตร
ใช่เหมือนเดิมครับ ถูกต้อง
แต่ดูหินเนี่ยจะมีหลายขนาดนะใช่ไหม
ผมใช้ ถูกครับ เพราะว่าจะเลือกหินเกรดอย่างดี มีความหนาแน่นสูง
อ่า
มีขนาดแบบละเอียด
อ่า
มีหยาบ
ละเอียดเพื่อให้แน่น
ถูกต้อง
แล้วก็สังเกตได้เลยนะฮะอันนี้คือโครงการนี้มีเสาไฟฟ้ามารอแล้ว
อ่ะ สังเกตมี code number
มีนี่
มาตรฐานการไฟฟ้า
นี่ฮะพี
นะครับ
อี เอ นะฮะ
ใช่ เพราะว่าโครงการของผมเนี่ยขยายเขตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์การันตีเลยนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นะฮะแล้วที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นแปลงแรกแปลงแรกที่เหลือแล้วกันพูดงี้
ที่เหลือเลย
ของโครงการห้าสิบสามมณีดินห้าสิบสาม
ห้าสิบสามมณีดินใช่ครับ ขนาดพื้นที่นะครับ ได้หน้าเต็มๆกว้างๆแบบนี้นะ
อ่า
สามร้อยตารางวาคุณหนู
อุ้ยใหญ่นะ
ใหญ่ไหม
เฮ้ยผมอะตอนนี้ผมยืนอยู่หน้าแปลงนะผมเห็นวิวเขาตรงนั้นอะ
<laughs> เป็นไง
ทำเลมันสวย
สวยครับ
อันนี้คือสามร้อยตารางวาคือแปลงเล็กที่สุดของโครงการนี้
ถูกต้องครับ
เหลือแปลงเดียว
เหลือแปลงเดียวเท่านั้น
ผมขออนุญาตนะ
ครับ
มันเหมือนจัตุรัสเลยอะ
เป็นไงครับ เกือบเกือบจัตุรัส
ใช่ไหมสามสิบกว่าเมตรได้ไหม
เกือบเกือบจัตุรัสถูกต้องครับ
แล้วก็ลึก
ลึกเข้าไปลึกพอๆกัน
พอๆกัน เฮ้ยเป็นแปลงที่ขนาด
ได้สมมาตร
เออได้สมมาตร
ใช่
สี่สี่เหลี่ยมจัตุรัสผมผมกล้าเคลมเลยครับแปลงนี้
เกินราคาค่าตัวของแปลงอีกนะ
ใช่ใช่
วิวเขาเกิน
เกินนะผมจะถามก่อนว่าแปลงนี้ถมดินประมาณนี้
ครับผม
แน่นเลยนะ
ปรับแปลงให้อันนี้ดินเดิมนะคุณอู๋
ดินเดิม
มีความแน่นตามธรรมชาติอยู่แล้ว
อ่า
แต่เราปรับพื้นที่เนี่ยให้เรียบนะครับสังเกตนะครับสีดินจะเข้ม
อ่า ครับ
นะครับเป็นดินร่วน
อ๋อ
คุณภาพดินนี้สุดยอด
อันนี้ต้องบอก เอฟ ซี ก่อนว่า
ใช่
ฝนน่ะเพิ่งตกมาไม่นานเนี้ย
ถูกต้องครับฝนเพิ่งตกมาเมื่อเช้านี่เอง
ใช่ไหมฮะ
ครับแล้วสังเกตสีดินความเข้ม
อืม
เขาเก็บกักความชื้นได้ดี
อ๋อเหมาะสำหรับปลูกต้นมงต้นไม้ได้เลย
ปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวพื้นที่ไว้ทำการเกษตรเล็กๆเหมาะเหมาะแปลงนี้เหมาะใช่
อืม เหมาะมากนะเหมาะมากนะอันนี้ตกตารางวาเท่าไหร่ครับ
ตารางวาละแปดร้อยกว่าบาท
แปดร้อยกว่าบาท
แปลงนี้นะครับสุทธิเลยนะ
สุทธิเลย
สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย
เกือบไร่นะ
เกือบไร่
เกือบไร่สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
เฮ้ยถูก
ที่สำคัญโฉนดคุดแดงครับวิวแบบนี้
อ่าอันนี้ผมบอกเลยว่าลงคลิปไม่เกินสองวัน การันตีนะผมการันตีนะทิศ
<laughs> ตะวันตกอยู่ด้านหลัง
ตะวันตกอยู่ด้านหลัง
ที่เห็นวิวเขานะเห็นช่องเขาตรงนั้นไหมครับ
อ่า
เราจะเห็นพระอาทิตย์ตกหลังช่องเขาตรงเนี้ยระหว่างช่องเขาเลย
ตรงนี้เลยเหรอ
ทุกวัน
ทุกวันเลย
ใช่ด้านหน้าเราหันไปทางทิศตะวันออก
สวย
เท่ากับเราเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ตอนเย็น
เห็นพระอาทิตย์ตกตอนเย็นโอ้โห
บ้าไปแล้ว
บรรยากาศแบบนี้
เออ สองแสนสี่หมื่นห้าพันรวมโอนด้วย
ถูก โอนฟรียังไม่จบนะครับ
ครับมีครับ
เรามีบริการดูแลแปลงให้
อ่า
ตัดหญ้าให้ฟรีด้วยสองปีไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้น
อ่า ก็คือพอหญ้าโตสูงขึ้นมาคุณยังไม่มาอยู่ก็มีคนเคลียร์ให้
ถูกต้อง ใช่ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ
มีครับต้อง
ทางโครงการนะครับติดตั้ง
อ่า
กล้องวงจรปิดโครงการให้ด้วย
อ๋อ
นะครับ สำหรับคนที่เป็นเจ้าของพื้นที่ดินนะครับผืนนี้นะครับสามารถเนี่ยดูที่ดินของท่านเนี่ยผ่านมือถือได้เลย
อ่าอ่า แอป ผ่านแอปได้เลย
ใช่ทางโครงการเดี๋ยวเราติดตั้งกล้องไว้ให้ครับ
อ๋อคือ ติดกล้องเสร็จปุ๊บใครซื้อใครจองเสร็จเรียบร้อยคุณเอารหัสไป
อ่า ถูกต้องปลูกต้นไม้ไว้อยากเห็นการเจริญเติบโต
เป็นยังไง
ดูผ่านมือถือได้เลยสมัยนี้สะดวกสบายเราแถมให้
เฮ้ย เจ๋ง อ่ะยังไม่หมดแค่นี้โครงการให้สามยังมีหนึ่งแปลง
ครับ ใช่
ที่ใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่ง
ถูกต้องครับหนึ่งไร่สองงานยี่สิบห้าตารางวา
ราคาเท่ากันไหม
ราคาเนี่ย
ต่อตารางวา
ถ้าต่อตารางวาหนึ่งไร่เนี่ยไซส์หนึ่งไร่เนี่ยถูกกว่าด้วย
จริงเหรอ
ดีดเป็นตารางวาละเจ็ดร้อยกว่าบาทเอง
โอ้อ่ะเดี๋ยวผมขอชมหน่อยนะ
อ่า
เดินทางมาถึงแปลงขนาดหนึ่งไร่สองงาน
เป็นไง หนึ่งไร่สองงานยี่สิบห้าตารางวา
อ่ะกำลังสวยนะก็คือแปลงนี้เลย
แปลงด้านหน้าเราเลยครับ
วิวเขาชัดเจนเหมือนเดิม
ชัดมากแปลงนี้
เฮ้ยอันนี้ยิ่งยิ่งยิ่งสวยนะยิ่งส่วนตัว
ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ
นกกระเต้าแว่วนกกระเต้าแว่ว
นกแต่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 แวด
แต่ เออกระแตเต้าแวด
อ่าเป็นไง
เต้าแว่วเฮ้ย
บรรยากาศธรรมชาติมาก
ธรรมชาติมากๆ
ลมเย็นเห็นวิวเขาชัดๆนะครับ
สวย อันนี้สวยราคาที่บอกว่าตารางวาเจ็ดร้อยกว่าบาท
ผม ใช่
แปลงนี้เท่าไหร่คุณบอย
สุทธินะ
สุทธิเลย
ไร่ละสามแสนหนึ่ง ห้าพัน ราคารวมนะ
รวมเลย
สี่แสนเก้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเอง
สี่แสนเก้าหมื่นสองพัน นะ
ใช่
คุณได้เป็นเจ้าของพื้นที่หนึ่งไร่สองงานกว่า
หนึ่งไร่สองงานยี่สิบห้าตารางวา
ไอ้ยี่สิบกว่าตารางวาไม่ใช่เล็กนะ
ไม่เล็กครับ
ผมบอกให้มันมันสร้างบ้านได้
ไม่เล็กครับใช่
หลังใหญ่ๆเลยนะโอเค ยังไม่หมดแค่นี้
ใช่ครับ
เราไปดูโครงการห้าสิบหก
<laughs> ครับสำหรับคนที่ชอบพื้นที่เนินสูงหน่อย
เนินสูงหน่อย
นะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นภูเขาแล้วคราวนี้
โอเคไป
อ่า
อ่ะโครงการห้าสิบสามจำไว้นะเหลือสองแปลงเท่านั้น
ใช่
ขนาดกำลังสวยงามเลย
ต้องนะครับ
นะฮะอ่ะเราเดินทางมาถึงโครงการมณีดินห้าสิบหก
ถูกต้องครับ
มันเหลือประมาณ
เหลืออีกสี่แปลง
เหลือสี่แปลง <laughs> อ่ะ
ใช่ อีกสี่แปลงนะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ เป็นแปลงไฮไลท์ไฮไลท์ด้วย
ครับ
นะครับ
มีติดลาดยางไหม
ยัง ติดลาดยางมีนะครับ ดูด้านขวามือของคุณอู๋
ขวานี่
นี่เป็นไง
อ่ะ
พื้นที่นะครับ เราปรับเสริมดินให้
ปรับถมดินให้แล้ว
มีโคก มีหนอง
รวมอยู่ในพื้นที่
รวมอยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นตาน้ำธรรมชาติด้วย
อ๋อเป็นตาน้ำธรรมชาติคือต้องอธิบายนิดนึงว่าตาน้ำธรรมชาติคือเราไม่ต้องรอไม่ต้องรอน้ำฝน
ใช่ ถูกต้องครับ น้ำเต็มขอบสระ
น้ำผุด
ทั้งปี
อ่า
นะครับ และสระนี้นะครับ มีปลา มีอะไรเนี่ย เขาอาศัยอยู่ดำรงชีวิตแบบว่าธรรมชาติของเขาหา
อ๋อ ธรรมชาติเลย แปลงนี้ขนาดสอง
สามไร่สองงาน
ขนาดสามไร่สองงานนะ
โอ้
อันนี้สุดไปนู่นเลยป่ะครับ
สุดไปนู่นเลยครับถึงพื้นที่เนินเลย
ก็คือ อ๋อถึงนู่นเลย
ใช่
หน้ากว้างเลยเนี่ย
หน้ากว้าง
อ่ามันจะตรงข้ามกับห้าสามนิดนึงก็คือ
ถูกต้องครับ
หันหน้าเข้าทิศตะวันตก
ตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกเฉียงใต้อ่าเพราะตกไปทางนี้หน่อยนึงถูกไหมก็โอเคอนนี้โอเคเลยราคาเท่าไหร่ครับคุณปอนแปลงนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับ สวยันะ ถ้าติดลาดยางนะครับ ของโครงการมณีดินนะครับ แปลงนี้ไฮไลท์พิเศษ
ครับ
ราคาเพียงไร่ละ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
สามแสนห้าหมื่นห้าพัน
ถูกต้อง
ติดลาดยางนะ
ติดลาดยาง แล้วก็จากทางหลวงมาเนี่ยสองจุดห้า
อ่า
กิโล
สองจุดห้ากิโลถึงนี่เลย
ใช่ ถูกต้องครับ
โครงการนี้สุดยอดจริงๆ
นะครับ
อ่าเรื่องไฟตกไฟอะไรนี้มีมีปัญหาไหม
โครงการของผมเนี่ยขยายเขตแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ คำนวณโหลดให้ลูกบ้านทุกแปลงแล้วนะครับ
ครับตกบ้านละกี่แอมป์
สิบห้า แอมป์
สิบห้าแอมป์
ใช่ครับ
ก็คือออฟฟิศย่อมๆเลยอ่ะอ่าต้องบอกงี้เพราะว่า
<laughs> สมัยนี้ต้อง สิบห้า แอมป์แล้ว
ใช่ที่ออฟฟิศผมสิบห้าแอมป์แอร์แอร์บานเลย
ใช่ ถูกต้องครับ
ใช้เพียงพอครับ
ใช่ครับ
มีแปลงเล็กไหม
แปลงเล็กนะครับ ขนาดพื้นที่เริ่มต้นของโครงการที่ ห้าสิบหก นะครับ หนึ่งจุดห้า ไร่เท่านั้นเอง
หนึ่งจุดห้าไร่
ไร่ครึ่ง
ไร่ครึ่งเท่านั้น
ไร่ครึ่ง
เอางี้ดีกว่าผมขอกลับด้านได้ไหม
อ่ะ
กลับด้านให้คุณคุณผู้ชมดูวิวหน่อยฝั่งนู้นที่เราที่เราหันหน้าไปทางแปลงห้าสิบสามเนี่ยก็เห็นเขา
ดู ครับ ใช่
ด้านหลังก็เห็นเขานะ
ครับ ดู
เห็นปะเห็นปะ
มันเป็นเนินครับ
มันจะขึ้นไปอย่างเงี้ย
ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมหอบฮืดๆๆกัน
ใช่อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าฝนตกน้ำจะไหลมาทางนี้
<laughs> ถูกต้องครับ
แล้วก็ลง
ท่อระบายน้ำด้านหน้าครับ
โอ้ วิธีระบายน้ำ
ถูกต้อง
ของที่แปลงมณีดินทำให้ด้วย
ถูกต้องโครงการเราทำให้
แล้วก็ธรรมชาติด้วย
ธรรมชาติด้วยนะครับ
นี่ฮะ
และที่สำคัญนะครับ ดูนี่นะครับ
โซลาร์เซลล์
ผมติดตั้งให้เลย
ติดตั้งให้เลย
ดูแลให้ service ให้สองปีฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ก็คือทุกเสาทุกต้นจะมีแบบนี้
ถูกต้องครับผม
ไม่มืดไม่มืดนะฮะ
ไม่มืดนะครับ เข้าโครงการแล้วไม่มืด
อันนี้ก็เรียกว่าแปลงที่สี่นะฮะ มีต้นไม้ด้วยขนาดหนึ่งไร่สองงานราคาน่าจะถูกกว่าติดลาดยาง
ครับ นะครับ ถูกไร่ละ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นครับ
โอ้ เอาจริงๆ นนท์ลอง หันกลับไปดิ โอ้เดินไม่เหนื่อยนะ <laughs> คือลาดยางอยู่แค่นี้เอง
ที่จริงระยะทางมันสั้นมากเลยนะแต่มันเดินขึ้นเนินมันเลยรู้สึกเหนื่อย
สั้นสั้น ใช่ หรือว่าเราเราเริ่มแก่
<laughs>
<laughs> โอเค อันนี้ก็ขนาดกำลังดีสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันต่อไร่นะ
ใช่ ใช่ นะครับ
แล้วก็มีขนาดสองไร่ห้าสิบวาด้วย
ถูกต้องขยับขึ้นไปอีกล็อกหนึ่ง
อ่ะ
นะครับพื้นที่
ยังไงก็เดินไปดูแล้วกัน
พื้นที่เนินสูงขึ้นมาอีก ไฮไลท์แปลงนี้ราคาเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ครับ
ไร่ละ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง
ก็คือยิ่งส่วนตัว ยิ่งถูกอ่ะ
ถูกต้อง นะครับ แล้วบรรยากาศวิวเขาด้านบนเนี่ย เราจะเห็นวิวเขาโอบล้อมเลยนะ เพราะพื้นที่เราเป็นเนินสูง
อ่า ครับ
รับบรรยากาศมีลมพัดผ่านตลอดเวลาใช่
อ่า ผมจะสังเกตว่าตอนนี้เวลาหกโมงกว่า
ถูกต้องครับ
รู้สึกมืดไหม
เขาเรียกว่าท้องฟ้าเริ่มเป็นสีส้มๆสีชมพูแล้วนะ
อ่า ชมพู
ใช่
คือผมจะบอกว่าพื้นที่ไหนที่อากาศดี ผมต้องพูดอากาศดีนะ
ใช่ครับ
ไม่ร้อน ค่อนข้างที่จะมืดเร็ว
ถูกต้องครับ
อันนี้หกโมงกว่า ถ้าที่กรุงเทพตอนนี้ยังเปล่งปลั่งอยู่เลย <laughs> ฝั่งนู้นดูฝั่งนู้น
ใช่ใช่
เห็นไหมเห็นไหมเขาเขาแบบเขาเรียกเขาซ้อนอ่ะ
ใช่ ซ้อนเป็น layer layer เลยนะ
ใช่ใช่ใช่เห็นไหม
นะครับ อย่างโครงการของเราเนี่ยเรามีการเว้นนะครับ เป็นทางสาธารณะ
อ่ะ
หรือว่าเป็นร่องระบายน้ำสาธารณะเนี่ยให้สำหรับลูกบ้านเลย
ตรงนี้เหรอฮะ
ใช่ สมมุติว่าถนนของเราเป็นหกเมตรใช่ไหมครับ
อ่า
อนาคตเรายกเป็นสาธารณะเนี่ยเรายกแล้วนะครับ
ครับ
ทางเขตอบตเขามาดูแลต่อนะครับ
อืม
เราเว้นให้อีกเมตรหนึ่งเป็นเจ็ด พูดง่ายๆคือเป็นเจ็ดเมตร แต่เวลาท่อระบายน้ำมาเนี่ยอย่างละห้าสิบเซนเหมือนไหลถนนนะครับ
อ๋อเข้าใจแล้ว คือเอาง่ายๆ ปกติทางทั่วไปเขาจะเว้นหกเมตร
แค่สาธารณะเท่านั้น
อันนี้เว้นเจ็ดเมตร
ใช่
เพื่อวางท่อ
ถูกต้อง อนาคตทางอบตมาพัฒนาต่อเนี่ยคือเขาพัฒนาต่อได้เลย
เพื่อ
เราเว้นไว้ให้แล้ว
อ่า เอ้ย คิดเผื่อหมดแล้วอ่ะคือ
ใช่ คิดเผื่อลูกบ้านในอนาคตแล้วนะครับ
อ่ะ คือเราอ่ะถ้าถ้าถ้าเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะ คือถ้าสมมติว่าเราไม่เว้นเผื่อหกเมตร
ก็จะกินถนนเข้ามาอีกครับ
ถนนก็จะเล็กลงนิดนึง
เหลือสี่เมตร เหลือห้าเมตรแต่อันนี้
ก็ว่าไป
ถนนก็ยังหกเมตรเต็มๆเหมือนเดิม
อืมมันเป็นอย่างนี้
เพราะว่าหกเมตรเนี่ยเราขับรถสวนกันเขาออกมันสะดวกกว่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
และด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าเขา นี้เขาคือคนชอบธรรมชาติอ่ะ
<laughs>
ใช่เลยอ่ะ
โอบล้อมไปด้วยขุนเขา
ใช่
อ่า
อาจจะต้องขออภัยหน่อย เนื่องจากตรงนี้มันมันอากาศดีแล้วมันมันมืดเร็วจริงๆ
นะครับ ใช่
เหลือแปลงแปดกับแปลงเก้าขนาดสามไร่เจ็ดสิบตารางวา
ถูกต้องกับ
กับแปลงเก้า
สามไร่สองงาน
ผมว่ากำลังเอ่อครอบครัว
ถูกต้องครับ
ครอบครัวอยู่ปลูกสวนปลูก
ผมว่ากำลังดีนะ ถ้าสมมุติอยากจะขุดสระ
อืม
นะครับ อยากจะทำบ้านสวน อยากจะปลูกต้นไม้ ปลูกผักสวนครัว
อ่า
ผมว่าเพียงพอเลย
ใช่ใช่
นะครับ ลมเป็นไง
โหดูดิ
เย็นไหมครับ
ผมผมกำลังจะทักเลยแบบโอ้โห
ชื่นใจไหมพอขึ้นบน
ใช่ใช่
บนเนินเขาอย่างนี้นะครับ ลมน่ะเขาจะพัดผ่านนะครับ
เออ
ตลอดเลย
อ่ะเรามาดูแปลงที่แปดกับเก้านี่ราคาเท่าไหร่ครับ
นะครับแปลงที่แปดกับเก้านะครับราคาเพียงไร่ละ
อืม
สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเช่นเดียวกันครับ
อ๋อก็คือแปลงหกถึงแปลงเก้าเนี่ย
ใช่ครับ
สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน
ถูกต้อง
เดินเสาไฟเรียบร้อย
ถูกต้อง
มีน้ำเรียบร้อย
มีน้ำเรียบร้อย
อ่ะ
นะครับ เหมือนโครงการห้าสิบสามเลยนะครับ
อืม
ดูแลแปลงตัดหญ้าให้ฟรีเนี่ยสองปีไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่าถือว่าเป็น service หลังการขาย
นะครับ มีระบบกล้องวงจรปิดให้ด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกัน
เหมือนกัน นะฮะคุณปอนตรงนั้นอ่ะผมเห็นไฟวิบวิบวิบนั่นคือ
นะครับ ครับ อ่า
มันเหมือนความเจริญอยู่นั้นอ่ะ
<laughs> ที่เราเห็นไฟนะครับเขาเรียกว่าทางหลวงสามสามสาม
อ่า อ๋ออยู่แค่นี้เองเหรอ
อยู่แค่ตรงนี้เองที่เราบอกว่า สองจุดห้า กิโลเท่านั้นนะครับ
อ๋อคือ
ใช่
จะบอกว่าใกล้เมืองมากนะ
ใกล้เมืองมาก
ใกล้ชุมชน
นะครับ และทางหลวงเส้นนี้เป็นทางหลวงเส้นหลักของจังหวัดอุทัยธานีด้วย
อ๋อ
นะครับ สามารถวิ่งตรงจากตัวกรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
ขึ้นภาคเหนือเชียงรายเชียงใหม่ใช้เส้นทางนี้ได้เลย
อ่า อ๋อคือเป็นทางผ่านเอาง่ายๆเถอะ
ทางผ่านใช่
เฮ้ยไหนๆนี่ตกใจเลยนี่อะไรสว่างวาบนู่นเห็นไหม โซลาร์เซลล์ทำงานครับ
<laughs> เป็นไง
เออ
ใช้งานได้จริง
โอเควันนี้ขอบคุณคุณปอนมาก
โอ้โห ยินดีครับ
แล้วก็ใครสนใจที่ดินสวยๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าไม่นานหมดแน่ๆนะฮะติดต่อมาที่
ครับผม ใช่
แอทอูแลนด์นะครับ แอท เอ ยู แอล เอ เอ็น ดี นะทักมาน้องมีนจะเป็นคนตอบแชททุกคนเลยนะฮะแล้วก็มีโครงการอู่ทัวร์ด้วยใครอยากจะมาดูที่ดิน นั่งรถตู้มาสบายๆเลยเดี๋ยวพามาโอเค วันนี้ขอบคุณคุณปอนมากครับ
ครับ ครับ ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
อ่ะ
นะครับ
พบโครงการสวยๆของมณีดินได้ในอู๋ดูที่นะครับแล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจอู๋ดูที่นะครับแล้วก็ YouTube สุดเกล้าด้วยวันนี้ลาไปก่อนด้วยธรรมชาติสวยๆอย่างนี้ครับ
ครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เป็นไงคุณอู๋สุดยอดเนาะ
ดีครับ